Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง พอดแคสต์จากสำนักข่าว Today ในที่สุดคดีฆาตกรรม ‘ลำดวน สีกันยา หญิงชาวไทยในอังกฤษที่ตกเป็นข่าวดังไปทั่วโลกเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ก็กำลังจะได้รับความกระจ่าง หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมผู้ต้องสงสัย ซึ่งไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนคือสามีของเหยื่อเอง Explainer EP นี้จะมาเล่าเรื่องราวของสตรีแห่งขุนเขาตั้งแต่ต้นสรุปจบให้ในคลิปเดียว ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2547 นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งบังเอิญไปพบร่างของหญิงสาวที่มีลักษณะคล้ายคนเอเชียถูกฆาตกรรมและทิ้งไว้ในเขตอุทยานแห่งชาติยอร์กเชียร์เดลทางเหนือของอังกฤษ ในสภาพนอนคว่ำหน้า ไม่สวมเสื้อ ใส่แค่กางเกงยีนตัวเดียวกับถุงเท้า ที่นิ้วมือมีแหวนทองที่เชื่อว่าน่าจะเป็นแหวนหมั้นถูกสวมอยู่ ในเวลานั้นไม่มีใครรู้เลยว่าหญิงผู้เคราะห์ร้ายคนนี้คือใคร แม้ตำรวจจะพยายามสืบหาแต่ก็ไม่พบเบาะแสใดๆ เวลาผ่านไปจนแล้วจนเล่า ก็ยังไม่มีญาติหรือคนที่คาดว่าอาจจะรู้จักกับหญิงนิรนามคนนี้ติดต่อมา แม้จะมีการสเก็ตภาพเหยื่อแจกจ่ายไปตามสื่อต่างๆ ก็ยังไม่มีใครติดต่อมาสอบถามขอดูร่าง หรือระบุตัวตนของเหยื่อเลย จนเวลาผ่านไปด้วยความสงสาร ชาวบ้านในพื้นที่จึงตัดสินใจจัดพิธีศพให้เธอ และนำร่างไปฝังไว้ที่สุสานในเมืองเฮอร์ตันอินลิเบนเดล แต่ด้วยความที่ไม่มีใครรู้จักชื่อของเธอเลย พวกเขาเลยสลักชื่อไว้หน้าหลุมศพว่า The Lady of the Hill หรือที่รู้จักกันในชื่อภาษาไทยว่าสตรีแห่งขุนเขา โดยหวังว่าวันหนึ่งพวกเขาจะมีโอกาสได้กลับมาเปลี่ยนป้ายชื่อหน้าหลุมศพให้เป็นชื่อจริงๆของร่างที่ไร้ลมหายใจร่างนี้ นับตั้งแต่นั้นมาสตรีแห่งขุนเขาจึงกลายมาเป็นชื่อที่คนทั่วโลกใช้เรียกขานหญิงนิรนามเคราะห์ร้ายที่ต้องจบชีวิตอย่างเป็นปริศนาและถูกทิ้งร่างไว้เดียวดายกลางอุทยานแห่งชาติของอังกฤษแม้ร่างของเธอจะได้รับการประกอบพิธีไปเรียบร้อยแล้ว แต่ตำรวจอังกฤษก็ยังคงไม่ละความพยายามที่จะหาคำตอบว่าหญิงเจ้าของร่างนี้คือใครกันแน่ โดยข้อมูลที่ตำรวจมีอยู่ตั้งแต่แรก คือเธอมีอายุระหว่าง 25-35 ปี มาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีความสูง 149 เซนติเมตร และมีน้ำหนัก 63 กิโลกรัม จากการสันนิษฐานของตำรวจ คาดว่าเธออาจเป็นหญิงที่เดินทางมาจากประเทศไทย ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย หรือเวียดนาม แต่งงานมาใช้ชีวิตอยู่กับชายชาวอังกฤษ แต่จุดสำคัญที่ตำรวจสังเกตเห็นก็คือ แหวนทองที่พบจากร่างไร้วิญญาณร่างนี้ เมื่อนำไปตรวจแล้วพบว่ามีเปอร์เซ็นต์ทองคำอยู่มากกว่า 95% ซึ่งทั่วโลกมีอยู่แค่ไม่กี่ประเทศที่นิยมทองคำที่มีเปอร์เซ็นต์สูงแบบนี้ และกรุงเทพก็เป็นแหล่งผลิตแหล่งใหญ่ของทองคำประเภทนี้ เลยทำให้ตำรวจตั้งข้อสันนิษฐานต่อว่าแหวนทองวงดังกล่าวน่าจะเป็นแหวนที่มาจากประเทศไทย ตำรวจเลยเรียกหญิงนิรนามคนนี้ว่าเจ้าสาวชาวไทย แต่แม้จะมีข้อสันนิษฐานเกิดขึ้นต่างๆ นานา ตำรวจก็ยังคงไม่สามารถระบุได้ว่าเธอเป็นใครมาจากที่ไหนกันแน่ และเสียชีวิตเพราะเหตุใด เนื่องจากร่างของเธอไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้หรือถูกทำร้ายปรากฏให้เห็น จึงมีความเป็นไปได้ทั้งว่าเธออาจจะหลงป่า หรือเสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น ตำรวจก็ยังคงไม่ได้ตัดเรื่องฆาตกรรมทิ้งไปเลยซะทีเดียว จนเวลาผ่านไปก็เริ่มมีความแปลกๆปรากฏออกมาให้เห็น อย่างเช่น ไม่มีใครมาติดต่อตามหาญาติ หรือมีการมาแจ้งความเรื่องคนหายเลยสักคดีเดียว ตำรวจเลยเริ่มสงสัยว่า หรือนี่อาจเป็นการฆาตกรรมโดยคนในครอบครัวและนำร่างไปทิ้งไว้ในป่า แต่จนแล้วจนเล่าก็ยังไม่สามารถหาหลักฐานมายืนยันข้อสันนิษฐานนี้ได้ เพราะไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับหญิงนิรนามคนนี้เลย แม้จะมีการส่งภาพสเก็ตไปยังสถานทูตของประเทศต่างๆในเอเชีย ที่คาดว่าน่าจะเป็นบ้านเกิดของเจ้าของร่างนี้เผื่อจะพบญาติหรือได้ข้อมูลที่มีประโยชน์ต่อรูปคดีเพิ่มเติม แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนปี 2559 คดีนี้ก็ยังคงหาคำตอบไม่ได้ จึงถูกส่งต่อไปยังทีมสอบสวนคดีเก่าที่ยังไม่คลี่คลายเพื่อรื้อคดีขึ้นมาใหม่ และการสอบสวนครั้งใหม่นี้ก็เริ่มปรากฏให้เห็นแสงที่ปลายอุโมงค์ ทีมสอบสวนมีข้อสันนิษฐานสำคัญเพิ่มขึ้นมาอีกหลายประเด็น โดยเชื่อว่าหญิงนิรนามคนนี้อาจเป็นหญิงชาวเอเชียที่แต่งงานและย้ายมาอยู่ในอังกฤษช่วงราวๆปี 2533 ถึง 2543 เธอน่าจะพักอาศัยอยู่ในมณฑลแลงคาเชียร์หรือมณฑลคัมเบีย แล้วถูกสามีสังหารก่อนจะนำร่างไปทิ้งไว้ในลำธารกลางอุทยานแห่งชาติยอร์กเชียร์เดล โดยเธอน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ 1-3 สัปดาห์ก่อนมีคนไปพบ เหตุผลที่ทำให้ทีมสอบสวนเชื่อแบบนี้ เพราะเมื่อพิจารณาจากพฤติการทางคดีแล้ว พบจุดต้องสงสัยหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการที่ไม่มีใครมาแจ้งความคนหาย อีกทั้งร่างของเหยื่อขณะถูกพบก็ไม่ได้สวมใส่เครื่องแต่งกายที่บ่งชี้ได้ว่าเป็นคนมาเดินป่าแล้วเกิดเคราะห์ร้าย และในปอดก็ไม่พบน้ำที่จะทำให้บอกได้ว่าเสียชีวิตจากการจมน้ำ จึงคาดว่าเหยื่อน่าจะเสียชีวิตจากที่อื่นก่อนถูกนำร่างมาทิ้งไว้ โดยตำรวจมองว่ามีความเป็นไปได้ว่านี่อาจเป็นคดีฆาตกรรมภรรยาที่กระทำโดยสามีของเหยื่อ ซึ่งหลังก่อเหตุเขาอาจจะไปอ้างกับคนอื่นๆว่าภรรยาเดินทางกลับบ้านเกิดไปแล้ว จึงทำให้ไม่มีใครสงสัยหรือออกตามหาผู้หญิงคนนี้เลย ตัดภาพมาที่ประเทศไทย ครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งในอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี พยายามตามหาลูกสาวคนที่ 6 ที่มีชื่อว่าลำดวนศรีกัญญา ซึ่งแต่งงานกับสามีชาวอังกฤษชื่อเดวิดอาร์มิเทจและย้ายไปอยู่กับสามีตั้งแต่ปี 2533 ตั้งแต่แต่งงานไปลำดวนจะพาลูกและสามีกลับมาเยี่ยมพ่อกับแม่เป็นประจำทุกปี แต่มาขาดการติดต่อกับครอบครัวในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2547 จากที่เคยโทรกลับบ้านทุกสัปดาห์ก็ไม่มีโทรศัพท์มาอีกเลย ไม่มีแม้แต่จดหมายสักฉบับที่ส่งมาที่บ้าน หลังจากที่ลำดวนเงียบหายไปประมาณ1เดือน พ่อกับแม่ของเธอเลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจ จากคำบอกเล่าของผู้เป็นแม่ ในช่วงแรกๆหลังจากที่แต่งงานลำดวนกับเดวิดใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวที่ดูเหมือนจะมีความสุขดี เดวิดทำงานเป็นครู ส่วนลำดวนทำงานอยู่ในร้านอาหารไทยแห่งหนึ่ง ทั้งคู่ช่วยกันทำงานเก็บเงินจนสามารถซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้ ใช้ชีวิตอยู่กันเป็นครอบครัวกับลูกๆอีก 3 คน คือลูกชายของลำดวนกับเดวิดที่เกิดในปี 2535 และลูกสาวที่เกิดเมื่อปี 2542 และอีกคนเป็นลูกติดของลำดวนกับสามีเก่าที่เป็นคนไทย ซึ่งลำดวนพาไปอยู่อังกฤษด้วยกันตั้งแต่แรก แต่ต่อมาลำดวนเริ่มมีปัญหาสุขภาพทำให้ไม่สามารถทำงานได้ เดวิดเลยต้องกลายมาเป็นเสาหลักทำงานหาเลี้ยงครอบครัวอยู่คนเดียว สถานะทางการเงินก็เริ่มขาดสภาพคล่อง จากที่เคยมีบ้านของตัวเองก็ต้องขายและย้ายไปเช่าบ้านอยู่แทน ไม่แน่ชัดว่านี่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ชีวิตคู่ของทั้งสองคนเริ่มสั่นคลอนหรือไม่ โดยที่พักอาศัยแห่งสุดท้ายที่แม่ของลำดวนรับรู้ คือทางครอบครัวต้องย้ายไปอยู่ที่บ้านของพ่อแม่เดวิดในมณฑลคัมเบรีย แม่ของลำดวนเล่าว่า เธอรู้มาว่าพักหลังๆลำดวนมีปัญหาทะเลาะกับเดวิดอยู่บ่อยๆ จนช่วงหลังๆลำดวนเริ่มเขียนจดหมายมาบอกที่บ้านว่าเธออยากกลับมาอยู่บ้าน แต่กลัวมีปัญหาเรื่องการแย่งสิทธิ์เลี้ยงดูลูก และในปี 2547 ซึ่งเป็นปีที่ลำดวนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ก่อนหน้านั้นแค่ไม่กี่เดือน ลำดวนก็เพิ่งทะเลาะกับเดวิดและบินกลับมาอยู่ไทยได้ราวๆ1 เดือน ก่อนที่ลูกๆจะโทรมาตาม เธอจึงตัดสินใจบินกลับไปที่อังกฤษอีกครั้ง คำบอกเล่าจากแม่ของลำดวน สอดคล้องกับที่เพื่อนคนไทยหลายคนที่ทำงานอยู่ในร้านอาหารไทยที่เมืองพอร์ตสมัธพูดในลักษณะเดียวกันว่าลำดวนกับเดวิดชอบมีปัญหากันอยู่บ่อยๆ และลำดวนก็เคยมาปรึกษาปัญหาครอบครัวกับเพื่อนๆอยู่หลายครั้ง ครั้งล่าสุดที่ลำดวนติดต่อกลับมาที่บ้าน เธอโทรศัพท์มาร้องไห้กับแม่ บอกว่าอยากพาลูกๆกลับมาอยู่เมืองไทยแบบถาวร แต่ตอนนี้ไม่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบิน จากนั้นลำดวนก็หายเงียบไปไม่มีการติดต่อมาอีกเลย ทางครอบครัวที่เมืองไทยพยายามตามหาเธอตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดยใช้ทุกวิถีทางที่คิดว่าสามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งความกับตำรวจ พยายามติดต่อหน่วยงานต่างๆ ที่คิดว่าจะช่วยได้ แต่ก็ไม่เคยพบเบาะแสของลำดวนอีกเลย ขณะที่ลูกชายคนโตของลำดวนที่เกิดกับสามีคนไทย และได้ย้ายไปอยู่อังกฤษกับแม่ตั้งแต่เด็กๆ ก็พยายามตามหาแม่ที่ไม่รู้ว่าหายไปไหนมาตลอด จนปี 2553 เขาได้โทรมาหายายที่เมืองไทยพร้อมกับบอกว่าแม่กับน้องๆไม่ได้อยู่อังกฤษหลายปีแล้ว แต่ไม่รู้ว่าแม่ไปอยู่ที่ไหน เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า ก็ยังคงไร้วี่แววของลำดวน ครอบครัวทางเมืองไทยจึงเริ่มทำใจว่าอาจเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น จนปี 2559 ลูกชายของลำดวนอีกคนนึงที่เป็นลูกของเดวิดเดินทางมาที่บ้านตากับยายในจังหวัดอุดรธานี ตั้งใจจะมาบอกข่าวดีและชวนแม่ไปงานแต่งงานของเขา แต่กลับต้องมาได้ยินข่าวร้ายจากปากของยายว่าแม่หายตัวไปหลายปีแล้ว คิดว่าน่าจะเสียชีวิตอยู่ที่อังกฤษในตอนนั้น ลูกชายของลำดวนช็อกมาก เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับแม่ เพราะสิ่งที่รับรู้มาตลอดจากพ่อก็คือ แม่ทิ้งเขากลับมาแต่งงานใหม่ที่เมืองไทย การปรากฏตัวของลูกชายของลำดวนและเดวิดทำให้ครอบครัวของลำดวนได้รับความกระจ่างขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งว่า หลังจากที่ลำดวนหายตัวไป 3 ปี เดวิดได้พาลูกๆทั้งสองคนย้ายมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่ปี 2550 โดยเขาไปทำงานเป็นอาจารย์สอนภาษาอยู่ในมหาวิทยาลัยที่จังหวัดกาญจนบุรี แต่ไม่เคยกลับไปเยี่ยมบ้านพ่อกับแม่ของลำดวนเลยสักครั้ง แต่แม้เวลาจะผ่านไป ครอบครัวของลำดวนก็ยังคงไม่ละความพยายามที่จะหาคำตอบ จน 14 ปี หลังจากที่มีคนไปพบร่างหญิงสาวปริศนาเสียชีวิตอยู่ในอุทยานแห่งชาติยอร์กเชียร์เดลในปี 2561 เมื่อกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์มีความก้าวหน้ามากขึ้น ตำรวจก็ได้ตัดสินใจนำเทคโนโลยีวิเคราะห์ไอโซโทปมาใช้ตรวจวิเคราะห์เส้นผม ฟัน และกระดูกของสตรีแห่งขุนเขา เพื่อระบุว่าเธอเคยอาศัยอยู่ที่ไหนมาบ้างในช่วง 2 ปีสุดท้ายก่อนเสียชีวิต ปรากฏว่าผลการตรวจดันไปพบว่าเส้นผมของเธอมีธาตุบางอย่างที่พบอยู่ในพื้นที่ไม่กี่แห่งในอังกฤษทำให้ตำรวจสามารถจำกัดวงสถานที่ที่อาจเป็นที่พักอาศัยก่อนเสียชีวิตของสตรีแห่งขุนเขาได้แคบลงมา โดยหนึ่งในพื้นที่ที่มีการตรวจพบธาตุดังกล่าว ก็คือที่มณฑลคลัมเบียที่พ่อกับแม่ของเดวิดอาศัยอยู่ ผลการตรวจนี้จึงนำไปสู่การขยายผลต่อไป เมื่อนำมาประกอบกับหลักฐานก่อนๆ อย่างเช่น ข้อสันนิษฐานว่าเธอเป็นชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีข้อบ่งชี้จากแหวนว่าน่าจะเป็นคนไทยทำให้มีการไล่ตรวจสอบประวัติของหญิงชาวไทยที่อยู่ในพื้นที่ต้องสงสัยต่างๆ ประจวบเหมาะกับช่วงเวลาในปีเดียวกันนั่นเอง ญาติคนหนึ่งของลำดวนบังเอิญไปเห็นภาพสเก็ตของสตรีแห่งขุนเขาจากข่าวของสำนักข่าว BBC เลยนำภาพนี้ไปให้พ่อกับแม่ของลำดวนดู ทันทีที่เห็นภาพดังกล่าว ทั้งสองคนก็แทบจะแน่ใจเลยว่าเป็นลูกสาวที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อหลายปีก่อน เนื่องจากหญิงในภาพมีหน้าตาคล้ายลำดวนมาก และก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอังกฤษทางครอบครัวจึงไปขอความช่วยเหลือจากเครือข่ายภาคีหญิงไทยในสหราชอาณาจักรให้ช่วยติดต่อกับทางตำรวจ เพื่อขอตรวจพิสูจน์ DNA กับร่างสตรีแห่งขุนเขา ซึ่งนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คดีนี้เริ่มคลายปม หลังจากได้รับการติดต่อจากครอบครัวของลำดวนแล้ว เครือข่ายภาคีหญิงไทยในสหราชอาณาจักรก็ได้ประสานไปยังหน่วยงานของอังกฤษ และหน่วยงานของทางการไทย จนมีการดำเนินการเก็บตัวอย่าง DNA ของพ่อกับแม่ลำดวน เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับ DNA ที่เก็บมาจากร่างของสตรีแห่งขุนเขา จนปี 2562 ก็ได้รับการยืนยันจากตำรวจอังกฤษว่าตัวอย่าง DNA ของสองสามีภรรยาชาวไทยตรงกับ DNA ของสตรีแห่งขุนเขา และต่อมาก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการออกมาว่าเจ้าของร่างปริศนาที่ตามหาคำตอบกันมานาน 15 ปี คือลำดวนอามิเทศหรือลำดวนศรีกัญญา หญิงชาวไทยจากจังหวัดอุดรธานีที่แต่งงานไปอยู่กินกับสามีชาวอังกฤษสำหรับครอบครัวของลำดวนศรีกัญญาแล้วคำยืนยันนี้เป็นทั้งความโล่งใจและเสียใจในแบบที่ไม่มีอะไรเทียบได้ เพราะนี่คือการยืนยันอย่างชัดเจนว่าลำดวนได้เสียชีวิตไปแล้ว ทางครอบครัวจึงประกอบพิธีทางศาสนาให้เธอ และต้องการนำอัฐิของลำดวนกลับมาประเทศไทย แต่ยังไม่สามารถทำได้ เพราะตามกฎหมายของอังกฤษการที่จะทำแบบนั้นได้จะต้องได้รับความยินยอมจากสามีของผู้เสียชีวิต ซึ่งก็คือเดวิดก่อน แต่เดวิดกลับไม่เคยให้ความร่วมมือ โดยอ้างว่าเขายังไม่สะดวกที่จะทำเรื่องให้ ที่ผ่านมาเดวิดพยายามหลีกเลี่ยงไม่นำตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของลำดวนแม้แต่ครั้งเดียว เขาปฏิเสธไม่ยอมไปให้ปากคำแม้ในฐานะพยานทำให้การสอบสวนคดีลำดวนต้องหยุดชะงักไปหลายครั้ง แต่ทีมสอบสวนก็ยังคงไม่ย่อท้อ เนื่องจากคดีฆาตกรรมลำดวนศรีกันยาถือเป็นคดีใหญ่ระหว่างประเทศทำให้ทั้งทีมสอบสวนของอังกฤษและกรมสอบสวนคดีพิเศษของไทย ต้องลงไปทำงานร่วมกันเพื่อหาพยานหลักฐานมาปิดคดี ทวงความยุติธรรมให้กับเหยื่อและนำอัฐิของลำดวนกลับมาสู่อ้อมอกของครอบครัว จนในที่สุดวันที่ 23 มกราคม 2568 ตำรวจสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและ DSI ได้ร่วมกันบุกไปจับกุมตัวเดวิดที่บ้านพักในจังหวัดกาญจนบุรีและสั่งเพิกถอนวีซ่า เนื่องจากเดวิดตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมหญิงไทยที่อังกฤษจึงถือเป็นบุคคลที่เข้าข่ายเป็นภัยต่อสังคม ซึ่งตามกฎหมายไทยแล้ว เดวิดจะต้องถูกเนรเทศออกจากประเทศไทยภายใน 48 ชั่วโมง อย่างไรก็ตามแม้จะมีการจับกุมตัวเดวิดแต่คดีฆาตกรรมสตรีแห่งขุนเขาก็ยังคงไม่จบ เพราะนี่เป็นแค่การจับตัวผู้ต้องสงสัยที่เป็นการดำเนินการของทางการไทย ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นในอังกฤษ เดวิดยังไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหาและยังไม่มีหมายจับ เขาจึงยังมีทางเลือกว่าจะเดินทางกลับไปอังกฤษหรือไปประเทศที่ 3 หลังจากถูกเนรเทศ ซึ่งถ้าเดวิดเลือกเดินทางกลับอังกฤษก็จะเป็นหน้าที่ของทีมสืบสวนในอังกฤษที่ต้องพูดคุยเจรจาเพื่อทำคดีต่อ แต่หากเขาเลือกไปประเทศที่ 3 ก็ต้องขึ้นอยู่กับกฎหมายของประเทศนั้นๆ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.